สุขสวัสดิ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ก็ได้เจอกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วครับเมื่อนี้ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิมีแนวทางมาให้อีกงวดนี้ก็ได้ว่าซั่น งวดที่แล้วหัน เขาบ่น้อเลขคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเนาะ
โอ้เข่าครับผมเข่า
โอ้เขานี่หมายถึงว่าเลขเขาเลขใดเลขติดบ่
เลขวิ่งครับผม
โอ้เลขติด
เขาเลขติด 973
ครับครับ ครับเอากับพี่น้องกับมาสวัสดีคุณศักดิ์สิทธิ์ก็เนาะสวัสดีครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FPP แอดมินกับ FC ทุกท่านนะสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับครับ
FC ครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงคือได้ข่าวว่างวดที่แล้วเขายื่นบ่เลขเฮา
เขาครับผมเขา
โอ้แต่ว่าส พาโชคก็ได้ออกคลิปไปหลายคลิปอยู่แต่ว่า เห็นแต่เลข3ตัวที่ติดมันติดตัวใดนะเลขที่เลขวิ่ง
7ครับผม7
โอ้เจ็ด
ครับ
เจ็ดหยังครับ
8 7
โอ้8กับ7เนาะโอ้ยจะมันส
ครับผม 8 กับ 7 คือ
พาโชคลืมบาดนี่แม่นอีหลี
ที่ผมจับคู่ให้เป็น9 7บัดนี้
ครับ
เลขมันลดลงแต้มหนึ่งเป็น8 7 แต่ว่าผมว่าให้ซื้อเลขติด7ไว้
โอ้ครับ โอ้ครับครับครับ
ติด 9 ไว้ติด3ไว้จะได้รับทรัพย์แน่นอน
อืมโอ้โอ้ว้าวโอ้จำได้จำได้อยู่ครับ
แม่นป่ะครับผม
แม่นคุณศักดิ์สิทธิ์บอกชัดเจนครับ
อันนี้ก็คือเก่าครับผมนี่9 7 3คือเก่ายั่งคือเก่าครับผม
โอ้โอ้ โอ้ยังอยู่คือเก่าที่เลขติดซุ่มนี่ยังอยู่คือเก่า
ครับผมยั่ง แต่ว่า อีพ่อบอกว่า7 7จะไม่แห้งครับ
งวดนี่
ครับผม7บนนี้
7ยังบ่หนี
บนบวกล่างเท่านั้นครับผม
ครับ โอ้หมายถึงว่าเลขวิ่งนี่7บ่หนีมันเถอะไป
ครับผมสำหรับงวดวันที่2เท่านั้นที่พีแอดมิน
เอาเสียก โอ้เอาเสียกมาผูกข้อนี้กับบ่หนีมันเถอะไป
วันนี้ครับผม7นี่
อืม
ให้นี้กับวันนี้งวดวันที่2พฤษภาคมปี2564นี่
อีพอที่ศักดิ์สิทธิ์บอกถึงมันอีพอใดเนาะเนาะบัดนี้เนาะ
อีพอก็คือ
ก็อยากโหแต่เนาะ
ผู้มีพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผม้
โอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณกับศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับผม ให้อยากให้ FC เฮาซื้ออักษรลงทุนซื้ออักษรมงคลนี่ให้ใส่เจ็ดไว้เลยผม
โอ้ให้ติดเจ็ดเอาไว้ว่าทำไมก็หมาย
ให้ที่เจ็ดเอาไว้เลย คือวันนี้วันหนึ่งมันผมที่ผมจับชุดให้ผมให้9 7มันออก8 7เลขว่าได้ล็อกครับผมเลขว่าได้ล็อกคือเพิ่นออก8
ครับ
7แต่ว่าเฮาซื้อ9 7เฮาเลยบ่ถือ
อืม แม่นก็แม่นแหละเนาะเอิ้นบอก87ซื้อ 97 มันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
<laughs> ว่าเพิ่นลงคนที่ว่าเพิ่นล็อกเลขมันบ่แม่น
ครับ
รัฐบาลบ่ได้ล็อกเลขครับผม
เฮาต้องซื้อบ่ถูก
เฮาซื้อบ่ถือ
โอ้แม่นนี่จะแม่น
เฮาซื้อ 97เลขออก87 แต่ว่างวดนี้มันจะถือเลขครับผมนี่มันจะออกคือของไทยเฮาเลย
ครับ โอ้วันนี้แม่นแล้วติ
ครับผมแม่น นี่ครับผมนี่ ผมจะให้3ตัวก้อนงวดนี้
ครับเอา
คือเก็ตเบอร์นี้ครับผมนี่
ขอดู ขอจักหน่อยดูครับ
ครับผมจะให้3ตัวไป
อ๋อ
ลงทุนก่อน
จับไปนิ่งๆเด้อคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับผมจะไปซื้อนาหลังลอตเตอรี่ก็ได้ผม
ครับนี่ครับท่านพี่น้อง FC ทุกคนครับพี่น้องทุกคนครับ973ครับ973อันนี้คือติดตลอดปีศักดิ์สิทธิ์ว่า
ทุกงวดผมต้องให้ตัวนี้ครับอักษรมงคล
อักษรมงคลของศักดิ์สิทธิ์นี่ติด ติดทุกงวดว่าซั่นเราว่า
ครับ
แต่ก็แม่นความเล่าอีหลีครับใน3ตัวนี้ต้องมาตัวหนึงเราว่า
ครับ
ทุกงวด
ทุกงวดครับตลอดปีนี้ว่าซั่น ที่สังเกตมากกับแม่นความเล่าอยู่เด้องวดเบิ่งนึงกับ78เนาะก็มาแล้วเนาะ
ครับผม787 3ตัวตรงๆได้ครับผม
บาดนี้โอ้189มันก็ติดเก้าเนาะนี่เนาะ 189 572นี่คือติด7เนาะ
787 ครับผม ครับผม
แต่ว่า3นี่บ่เอามาเอาเสียผูกไว้บ่3นี่หรือจังได
คือ3นี่อาจจะเป็น2ตัว ครับผม
สองตัวหมายความว่า
ชุด2ตัวครับผมเพราะว่า
อ๋อครับครับครับ
อันนี้คือให้ชุด3ตัวไปลงทุนก่อนลอตเตอรี่หน้าหลัง
อ๋ออันนี้ เบื้องต้นเบื้องต้น
ครับเบื้องต้นนี่ คือให้เป็นชุดหน้าหลังลอตเตอรี่
อ๋อเลขท้ายหน้าเลขท้ายหลัง
โอ้ครับ เลขหน้าเลขหลังมันเอาไป
ครับผม ครับผม
ครับ
คืออีพ่อนี่มั่นใจแต่ว่าจะเอาไปเป็นตัดเป็นสองตัวเล่นก็ได้ครับผม แต่ว่าการตัด2ตัวเล่นทั้งหน้าอย่าเอาเลยครับผมเอา2ตัวเลยไม่ต้องกลับ
เอาตัดทางหลังมันบ่
บนบวกล่าง ตัดทั้งหลังครับผมห้ามตัดทั้งหน้า
ตัดหนึ่งตัดห้าแบบนี้บ่
คือว่าเป็น89กับ72ไปโลด
อ๋อบ่ให้ตัดมา57จังสิบ่ได้มันบ่
ว่าตัวหนึ่งกับตัวหานี่ว่าเอาครับผม
โอ้หนึ่งคำหาว่าเอาแต่89กับ72นี่ติ
ครับผมคือจับชุดเลยกันอยากเล่น2ตัว
อ๋อครับครับครับ
แต่ว่ากันอยากเอา3ตัวนี่เน้นเลยเอาแบบนี้เลยผมนี่189 572
ต้องเอาแบบนี้ติ
ครับผม
อันนี้เลขอีพอให้มันบ่เลขอีพอ
รับทรัพย์ เลขอีพ่อให้คือเก่าผม973คือเก่าครับผม
พอศักดิ์สิทธิ์นี่อยู่นั่นมีพอเนาะ
ครับผมอีพ่อให้คือเก่า
ผู้มีพระคุณเนาะครับเนาะ โอ้เอาแล้วเลขศักดิ์สิทธิ์นี่งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่ตัวนี่เนาะ
ครับผมเข้าครับผมงวดนี้ก็เข้าอีกคือเก่าครับผม
วันนี้ก็เข้าพอศักดิ์สิทธิ์นี่
อาจจะเข้า3ตัวตรงๆเลยครับผมงวดนี้
ครับศักดิ์สิทธิ์นี่ชัดเจนมาตลอดเนาะ
ครับผม งวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงๆเลยครับผมนี่
ครับครับ
3ตัวตรงๆลงทุนไว้เลยครับผมบ่ผิดหวัง
ครับครับสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็บ่ธรรมดาครับฟังแต่ชื่อรถครับแต่ชื่อก็ศักดิ์สิทธิ์พอแห้งแล้วซั่นเพิ่นว่า
งวดนี้ผมสิบ่บอกเลยว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงให้ซื้อตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับอ๋อ
ผมยังงวดก่อนยังว่าซื้อขึ้นซื้อลงก็อยู่ สำนักอื่นวันนี้เอาตรงๆเลยครับผม
งวดนี้
การเห็นลอตเตอรี่อยู่ใส่189เอาเลยผม
งวดนี้มั่นใจขนาดนั้นบ่ศักดิ์สิทธิ์มัน
572นี่ ครับผม ที่พ่อบอกว่างวดนี้แหละเป็นของไทเฮาแท้ครับผม
ครับ โอ้อันนี้แน่นอนชัดเจนแล้วครับพี่น้องศักดิ์สิทธิ์บอกว่างวดนี้
เพราะว่าผมให้3ตัวเลยครับผมให้3ตัว 2 ชุด
ครับ ให้สามตัวไว้ก่อนมันบ่นี่
ครับผมให้3 ตัว
คือเป็นเลขหน้าเลขหลังครับ
ครับผม
เลขหมุน หมุนนี่ยังก็หมุนสามเที่ยวเพิ่นเอิ้นหรือหมุนจักเที่ยว
หมุนสองครั้งหน้าหลัง
เอาหมุน หมุนสองครั้งหน้าหลังครับ
แต่เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวก็ได้ครับผมหรือคือเลขล่างภาษาบ้านเฮา
ครับ
ลอตเตอรี่เท่านั้นนี่ครับผมลอตเตอรี่
โอ้ครับครับครับพอศักดิ์สิทธิ์นี่ เล่นอย่างเงินว่าเป็นเรียนเป็นแต่ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
คือสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้ววันเถอะไป
ครับผม
คือสนับสนุนแนวทางของรัฐบาลอันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ โอ้สุดยอดครับเพราะว่าการสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยคือการ ทำให้ประเทศเจริญขึ้นเนาะ
ครับผมแต่ว่าสามนี่กันบ่อยากเอาให้ผมจับคู่ให้ กันชอบนี่กันเล่นได้ครับผมมากด้วยกันครับผมสามนี่
อ๋อขันบ่ให้จับคู่ให้สิเล่นจังไดเนาะบัดนี้
สามนี่บ่ผม
ครับ
ก็คือมากับจับใส่เลยผมมักจับใส่ตัวใดก็ได้ครับผมสาม้
โอ ให้จับไปเอง
ครับขอให้ติดสามไว้ก็มีรุ่นนะครับผมว่างานมีรุ่นมันบนมีรางวัลทั้งบนบวกล่างนะครับผม
โอ้ให้ไปเกาะไว้วันน่ะไป
ครับผมให้เกาะสามไว้
ครับ
กันบ่รู้จะว่าลงทุนตัวไหน กันบ่มักน้ำตัวที่ผมจับชุดให้เข้าใจป่ะผม
โอ้เข้าใจเข้าใจ
ครับผม
ขันบ่มักชุดนี้ก็มักเจ้าของมักในใจเอาสามไปใส่ก็ได้
ครับผมแต่ว่าต้องมีติดมีเก่ามีเจ็ดมีสามคือความหมาย
โอ้ต้องติดสามตัวนี่ความหมายเนาะครับครับ
ครับผม รับแน่นอนครับผม
ถ้าว่าติดสามตัวนี่ สวัสดีครับบอกหรือจังไหน
มันก็โอกาสบ่มีแทบบ่มีเลยครับผมจะ
โอ้ครับครับถ้าว่าติดสามตัวนี่ก็สวัสดีครับโหลดเนาะ
พบแทบจะ ครับผมถูกต้องว่าแบบแอดมินกติกครับผมแอดมินกติก
ครับครับ
คือแต่ว่าอีพอเพิ่นจับชุดให้แล้ว
โอ้ ครับ
จับชุดให้แล้วคืองวดนี่แหละผม572แต่ว่าตัวเน้นมันก็คือ572เลยแหละครับผม
พี่น้อง ครับพี่น้องก็ฟังเอาไว้นะครับเด้อคุณศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็มี
572กันเว้าตรงๆกันจับ
หลักเกณฑ์ครับ
ครับจับออกมาให้ชุดเดียวนี่พี่แอดมินชุดเดียวคือกันมักตรงๆเลยคือ72ตัวเดียวครับผม7ไม่หนีครับผม
มีหลักการครับ
รับประกันได้เลยครับผม
บาดนี้ให้ถามคุณศักดิ์สิทธิ์ในงวดที่แล้วมาเป็นยังไงหมานบ่คุณศักดิ์สิทธิ์นะ โชคดีบ่ครับ
ก็มีแต่มูครับมูโชคดีครับ56ไม่ต้องกลับ
อ๋อวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คือบ่โชคดีเนาะหมูเนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> ผมกะซื้อแต่ลอตเตอรี่ว่าไงผมจะเน้นลอตเตอรี่ที่เอามาให้ส้มครับผม
โอ้ครับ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 โอ้เข้าใจแล้ว ครับพอ
ว่าจะเปลี่ยนมันจะบ่ซื้อไว้ใต้ดิน
ครับครับโอ้คุณศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นคนที่สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วครับ
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องครับดีมากๆเลยครับ ภาษีสิได้หมุนเวียนไปซอยพี่น้องเฮา โอ้
คือมูนี่ได้500คูณ500ไปแล้วก็ผมเขา56
โอ้ โอ้มันธรรมดาตัวเนี่ย
ว่าธรรมดาครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ก็ย่องแต่อันลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ผมแต่ว่าผมอีพอแล้วให้ว่ายังสี่ผม แล้วบ่ให้ซื้อแล้วให้บอกได้อยู่ แล้วบ่ให้ใครซื้อลอตซื้อหวยใต้ดินซื้อลอตเตอรี่บ่เป็นหยัง
ซื้อลอตเตอรี่ว่าเป็นหยังเพราะมันบ่ผิดกฎหมาย
อาจจะแม่นครับผมเพราะว่าอยู่นำอีพอเพิ่น
ครับแมนโอ้จำนวนเพิ่น
บอกตรงๆเนาะ ผมเป็นคนชัดเจนศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนศักดิ์สิทธิ์นำโชค
ครับ ครับมันชัดเจนครับครับ โอ้
คือผมจะบ่ซื้อกันว่าแจมเป็นผมจะบ่เป็นคือเพิ่นบ่ให้ซื้อเลย หวยใต้ดิน
อืม ครับ
บ่ให้ซื้อแต่ลอตเตอรี่
คือให้สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นครับ
กับซื้อก็ซื้อครับผม ครับผมคือลอตเตอรี่นี่กันเข้าคือได้ลอตเตอรี่พี่แอดมิน
ไม่ได้ลดแล้วเนาะครับมันเขา
ครับผมกันเข้านี่ได้ลอตเตอรี่บ่คือหวยใต้ดินนี่ครับผม
ครับ ครับมันสำคัญที่มันบ่เข้าเท่านั้นเนาะ
แต่ว่าอันนี้เขาผมนี่เลขผมนี่เขา
เขาแน่นอนตีงวดนี้ตี
คือเขาเจ็ดผมให้เห็นว่ามี9มี7มี3มันว่าผมนี่
ครับโอ้เลขติดนี่
เขา 7 8 7
ครับเลขติดนี่มันเข้าอยู่แล้วมันบ่
แต่ ว่าเลขนี่คือ แอดมิน FC เฮานี่สิเอาไปซื้อหยังไงผม
ให้ติดซุ่มนี่ไว้ให้ติดซุ่มนี่ไว้
บ่บอก ครับผม สิซื้อลอตเตอรี่นะแต่ว่าผมนี่บ่ซื้อ
โอ
ผมเป็นผู้บอกให้ซื้อพี่
้ ครับครับ
โอ้สิบ่ซื้อบัดนี้สิบ่ซื้อบัดนี้งวดนี้
FC เฮาเข้าใจบ่ผม ว่าบ่ซื้อหวยใต้ดิน
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่แต่ว่า FC เฮาสิซื้อหยังเป็นเรื่องของท่านเข้าใจที่ผมบอกว่าบัดนี้เข้าใจไปบ่
อืม ครับ
อันนี้
คือและ
คือ7 8 7ผมให้9 7 มันลงแต้มหนึ่งแต่ว่างวดนี้7ตัวเดียวผมบอกให้ชัดเจนเลยปักหลัก10เลยผม
อืมครับ โอ้เจ็ดอยู่หลักสิบครับพี่น้องครับ
ปักหลักให้ความครับผม
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นปักหลักให้แล้วครับ
งวดนี้คือให้บนบวกล่างแต่ว่าผมบ่ซื้อ เข้าใจว่าผมให้ท่าน FC เฮานี่ซื้อบนบวกล่าง ให้7ปักหลัก10เลยครับผมงวดนี้
โอ้ง่ายขึ้นพี่น้องครับเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเจ็ดนี่อยู่หลักสิบครับ
ถูกต้องครับผมวันนี้เจ็ดให้ปักหลักสิบให้บนบวกล่างแค่นั้น FC จะซื้อลอตเตอรี่หรือสิซื้อหยังกะยาคือลงทุนไปแล้วนี่ขอแต่เป็นบนบวกล่าง
อืม
เข้าใจที่ผมบอกว่าครับนี่
ครับเข้าใจครับขอให้มันพ่วงกับเจ็ดเนาะทุกอย่าง
ครับผม กันนะคือบันนี้ตัวคือจุดนี่คือให้ตัวเดียวได้คือเจ็ด ให้มันชัดเจนกันมากครับผม
งวดนี้ให้เจ็ดคันสิวิ่งก็วิ่งเจ็ด
งวดนี้ครับผม คือผมจำจุดให้คือ72
ครับ
เอาคำว่าใกล้ๆที่บันนี้ผม
ครับจ่อเข้ามาแล้วครับ
บันนี้ผมมาจับชุดให้บันนี้แต่ว่าให้เก็ตตัวเดียวปักหลักสิบบนบวกล่าง
อืม
ครับผม
เข้าใจไหมครับผมห้ามซื้อตัวอื่นได้ครับผม
ครับโอ้เข้าใจแล้วเนาะบอกชัดเจนบัดนี้ครับ
คือห้ามเลยกันว่ามันเก็ตบนบวกล่างเก็ตหลักสิบนี่ ห้ามซื้อกันว่าจะเป็นมือเจ้าอดบ่ได้
อืม
แต่ว่าคือว่ามันมีทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ลงทุนไปว่าเป็นหยังเข้าใจที่ผมบอกบ่ครับผม
ครับผมครับผมโอ้ชัดเจน
การห้ามได้คือให้เอาเก็ตหลักสิบตัวเดียวคือผมจับคู่ให้คือ 72
ครับแน่นอนแน่นอนศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนจริงๆครับพี่น้องครับ
ครับผม กันมักกันอยากให้ง่ายที่สุดคืออย่าง72นี่ คือเจ็ดนี่กันเอามาใส่หลักหน่วยก็ซื้อได้แต่เจ็ดเจ็ดตัวเดียว
อืมได้ตัวเดียวคือ
อืม
77
77เพราะว่ามันเป็นเป่า
72ครับผม เข้าใจว่าครับผมคือผมจับชุดให้แล้วนี่
อืม
กันผู้มักเจ็ดหลักหน่วยให้ง่ายครับเข้าใจว่าพี่แอดมิน ผู้ลางคนก็อาจจะสอบเจ็ดหลักหน่วยคือผมให้เจ็ดเป็นหลักสิบตัวเดียวเท่านั้นเอามาใส่กันคือ7 7 เท่านั้น
คันเอามาใส่กันสิเป็น77ทันที
ครับเป็น7 7ทันที่แล้วก็ซื้อเท่านั้นแหละไม่ต้องไปซื้ออย่างไร
อืมครับครับ
อันนี้คือผมให้เจ็ดหลักสิบ กันท่านไม่มีหลักใส่นี่ครับผม ห้ามมาหลักอื่น
ครับครับ
กันท่านจะเอาคือมันมีบนบวกล่างคืองวดนี้ รับประกันครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่เจ็ดอยู่หลักสิบ
โอ
บนบ
้
วกล่างเท่านั้นครับผม
คุณศักดิ์สิทธิ์มั่นใจ
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์งวดนี้
คือบนบวกล่างแค่นั้นนี่
1,000,000%
ศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ว่าจะชัดเจนคือ1,000,000%เลยเนาะ
ครับผมคือเจ็ดหลักสิบเท่านั้นครับผม
ครับหลักสิบเท่านั้น
ครับผม
เอาศักดิ์สิทธิ์มีหยังสิฝาก FC นะครับบัดนี้
ก็โอ้ยขอบพระคุณในไลน์ครับผม FC เฮาที่ติดตามมันผมศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนศักดิ์สิทธิ์นำโชคก็ให้เขาเบิ้ง พี่สอพาโชคแม่นวลพารวยที่ผมจะลงคลิปอยู่ประจำ
ครับ
รับทรัพย์ จะบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์หลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของคุณศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนเสมอครับ งวดนี้ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าผู้ใดบ่ซื้อผู้ใดบ่ลงทุนถือว่าผู้นั้นพลาดครับ จะผิดหวังว่าซั่นเพิ่นว่าคันผู้ใดบ่ซื้อบ่ลงทุนครับ
เจ็ดอยู่หลักสิบ
7นี่อยู่หลักสิบครับเอาเสียกมาคล้องนี้ก็ยังบ่หนีว่าซั่นศักดิ์สิทธิ์ว่าครับ เอากะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้ พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆนะครับเด้อก่อนสิลงทุนครับให้พี่น้อง วิเคราะห์ให้ดีๆครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อคุณศักดิ์สิทธิ์ก็บ่ได้อยู่กองสลากเนาะครับแต่ว่าคุณศักดิ์สิทธิ์ก็มาให้แนวทางเท่านั้นครับ จังใดกับพี่น้องถ้าบ่มักก็บ่ต้องไปลงทุนถ้ามักถ้าชอบคือคุณศักดิ์สิทธิ์เว้าพี่น้องจังเอาไปลงทุนนะครับเด้อทางช่องกะ บ่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเป็นไปได้ 100% ครับทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ครับและเป็นไปบ่ได้ครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ